สี่อย่าลืม แล้วจะได้ดี หนึ่ง อย่าลืมข้าวที่ตน เคยกิน สอง อย่าลืมถิ่นที่เคย อาศัย สาม อย่าลืมคุณที่ตน เคยได้ สี่ อย่าลืมใคร ที่เคย มีคุณ หากมีอยู่ในใจ แม้จะไม่สูงขึ้น ก็ไม่มีวันตกต่ำ พระพุทธศาสนสุภาษิตได้กล่าวไว้ว่า นิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของ คนดี ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ